สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิ โหรธรรม คลิปนี้ครับเราจะมาสำรวจเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำปี 2566 ด้วยกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีแผนที่ชีวิตว่าควรจะตั้งสติและวางตัวของเราไปในทิศทางไหน ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมีความสุขกับชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับ สิ่งไหนที่ฟังแล้วว่าดีก็จงใช้ความเพียรจากอิทธิบาท 4 ของท่านนำไปใช้เพื่อก่อให้เกิดผลสำเร็จตามใจปรารถนา แต่หากสิ่งไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าเป็นภัยกับตัวเอง หรือฟังแล้วรู้สึกเป็นทุกข์ ก็ต้องฟังด้วยสติ วิเคราะห์ด้วยปัญญา ให้ท่านได้รู้ทางของทุกข์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และจงเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นสุข นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ให้เกิดผลประโยชน์แก่ตนเอง และสาธารณประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยการพิจารณาดวงชะตาปี 2566 เราพิจารณากันที่ดาวดวงใหญ่ๆอันได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหู และดาวมฤตยู ซึ่งจะเป็นหลักการในการทำนายภาพรวมตลอดทั้งปี เป็นภาพรวมขนาดใหญ่เพื่อทำให้พวกท่านได้มองเห็นถึงที่ไปที่มาในการวางแผนชีวิต เป็นภาพรวมใหญ่ๆในปี 2566 นั่นเองนะครับ และก่อนที่จะเข้าไปรับฟังการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำปีนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ปี 2566 ด้วยนะครับ โดยข้าพเจ้าครับ อาจารย์คิ โหรธรรม ก็อยากจะกล่าวขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ทั้งกดถูกใจทั้งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันตลอดมา และอยากจะขอกล่าวคำอวยพรนะครับ โดยที่อาจารย์คิ โหรธรรมครับเกิดมามีดวงเป็นจตุสไดหรือเกิดมามีวาจาเป็นทรัพย์นั่นเอง โดยอาจารย์คิ โหรธรรมครับ ขอรำลึกถึงบุญกุศลที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม การฝึกตนให้มีสุขทางธรรม ได้มีดวงตาเห็นธรรม มีสุขจากพรหมวิหารสี่ และขอใช้ฤทธิ์อำนาจจากกุศลผลบุญพุทธานุภาพ และสุขทั้งหลายที่เกิดจากธรรมะ ขออวยพรให้กับทุกท่านนะครับ จงได้มองเห็นถึงแสงธรรมและได้ลิ้มรสความสุขจากธรรมะที่เกิดจากศีล ทาน และสมาธิ จงดลบันดาลให้พวกท่านได้มองเห็นโภคทรัพย์จากอริยทรัพย์ที่ได้ปฏิบัติฝึกฝนกันมา ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสมหวังดังปรารถนาจากอิทธิบาทสี่ของตัวท่านเอง และขอให้บุญบารมีของพวกท่านนำพาชีวิตไปพบเจอกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้ชีวิตเจอแต่ประโยชน์สุขโดยสวัสดีด้วยเถิด และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีมังกร ประจำปี 2566 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางผมเองอาจารย์คิ โหรธรรมก็ได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม ลัคนาราศีมังกรนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะเข้ามามากมายมหาศาลในปี 2566 นะครับ โดยภาพรวมทั้งปีเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีนะ มีโอกาสต่างๆ และก็เรื่องที่เสียหายที่ต้องคอยรับมือนะครับ ดังนั้นครับฟังให้จบนะ ตั้งสติรับมือนะ เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นทรัพย์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เรามาฟังรายละเอียดในการโกยทรัพย์ในปี 2566 นะครับผม โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันในช่วงต้นปีครับจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรครับ จะไม่มีความแตกต่างอะไรจากช่วงปลายปี 2565 มากนักนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูครับเดินโคจรย้ายถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนพันธุหรือภพเรือนครอบครัวหรือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะและไปอยู่คู่กับดาวราหูครับ ซึ่งดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีมังกร และดาวราหูครับก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคอีกด้วยนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวครับค่อนข้างจะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายนะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็สมาชิกในครัวเรือนของท่านเนี่ยเป็นอย่างมากเลยโดยเรื่องราวความยุ่งยากส่วนใหญ่ครับมักจะเป็นปัญหาจากด้านการเงินนะโดยเฉพาะในบางมุมครับจะต้องวิ่งเต้นเรื่องของการเงินเนี่ยในการจับจ่ายหรือการใช้หนี้ใช้สินที่เกิดขึ้นมาอยู่ในครอบครัวอยู่ในครัวเรือนของท่านก็เป็นได้นะครับ บางท่านครับมีโอกาสได้พัฒนาซ่อมแซมต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะทีเดียวนะช่วงเวลานี้นะครับผมหรือแม้แต่บางท่านครับก็มีโอกาสที่ต้องร่วมกิจกรรมกับสมาชิกในครัวเรือนในการแสวงหาทรัพย์จากมุมต่างๆอาจจะมาจากโลกอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะหรือค้าขายออนไลน์หรือทำกิจกรรมบนโลกอินเทอร์เน็ตในรูปแบบต่างๆก็จะเป็นที่มาของรายได้ณชั่วโมงนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ไปวันที่ 1 มีนาคม 2566 ครับก็เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรนะโคจรออกจากการทับลัคนานะครับเสิร์ตัวไปสู่ภพเรือนกดุมภะหรือภพเรือนทรัพย์สินเงินทองซึ่งดาวเสาร์ครับก็ได้โคจรเนี่ยทั้งหมดเป็นเวลา2ปีครึ่งนะคำว่าเสิร์ตัวก็คือการเดินเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับ ในจุดนี้ครับเป็นไปได้ว่าเมื่อ2ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรก็มัวแต่จัดการเรื่องราวของตัวเองนะจนไม่มีเวลาไปโฟกัสเรื่องด้านอื่นๆมากมายนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นลักษณะการหาโอกาสดีๆนะการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคนะครับ ให้กับตัวเองนะหรือจะเป็นการรักษาตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บที่กินระยะเวลายาวนานก็เป็นไปได้นะครับ ตั้งแต่วันที่1ครับเป็นต้นไปเนี่ย1มีนาคมนะครับเป็นต้นไป ดาวเจ้าเรือนประจำตัวเนี่ยเสิร์ชเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะแปลง่ายๆตรงๆก็คือการเอาตัวเองเข้าไปสู่บ่อเงินบ่อทองนั่นเองนะและก็จะอาศัยวนเวียนอยู่ที่บ่อเงินบ่อทองเนี่ยยาวไปอีก2ปีกว่าๆกันเลยนะซึ่งเป็นไปได้ว่าในชั่วโมงนี้ครับชาวลัคนาราศีมังกรจะหยิบจับอะไรล่ะก็ล้วนแล้วแต่เป็นเงินเป็นทองนะเป็นการวิ่งเต้นแสวงหาการเงินให้กับตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากนะครับ แต่การแสวงหาการเงินครับมันก็ไม่ได้ง่ายนะและเงินมันก็ไม่ได้โผล่ขึ้นมาเองนะมันล้วนแล้วแต่จะต้องอาศัยความรู้ความสามารถการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเรื่องนี้ครับไม่น่าห่วงเท่าไหร่ล่ะเพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเกิดมาลุยอยู่แล้วนะเกิดมาฟันฝ่าอุปสรรคนะครับความแข็งแกร่งในตัวเองเนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะ ในขณะเดียวกันครับดาวเสาร์เนี่ยก็ได้ทำมุมโยกกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนทรัพย์สินเงินทองและยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคอีกด้วยเมื่อดาวเสาร์กับดาวราหูครับเขามาทำปฏิสัมพันธ์กันไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามนะครับมักจะเป็นที่มาของคำว่ามหาโชคลาภนะและแน่นอนว่าในจุดนี้ครับก็จะออกฤทธิ์ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองอย่างแน่นอนนะครับ ด้วยการเงินส่วนใหญ่นั้นครับก็จะมาจากความรู้ความสามารถนะในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคของตนเองหรือต้องไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับลักษณะการแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะเป็นที่มาของทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่ก้อนโตนะและนอกจากนั้นครับแหล่งที่มาของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็จะมาจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทต่างๆรวมไปถึงสังคมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกด้วยนะครับยิ่งหากท่านครับได้เอาตัวเองเนี่ยเข้าสู่สังคมได้มากแค่ไหนนะโอกาสการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเนี่ยก็จะตรงเข้าสู่ตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับ หากเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นก็ถือว่ามีเข้ามาอย่างมากมายเช่นกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับว่าบุญบารมีเนี่ยอันเนี้ยทำบุญมันมากน้อยแค่ไหนด้วยนะก็จะเอาโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตไปเท่านั้นนะจ๊ะ ดาวเสาร์และดาวราหูครับเขาจะทำมุมโยกกันเนี่ยตั้งแต่วันที่1มีนาคมนะยาวไปถึงวันที่16ตุลาคม2566ดังนั้นครับหากท่านคิดแผนหาเงินจากช่องทางสังคมใดๆเนี่ยให้รีบทันทีนะจ๊ะให้รีบปรึกษาคนที่บ้านปรึกษาในสมาชิกในครัวเรือนไม่ต้องรอให้ถึงเดือนมีนาคมก็ได้นะจ๊ะยิ่งเริ่มได้ไวโอกาสโกยทรัพย์ต่างๆก็เข้าสู่ตัวท่านได้ไวได้ด้วยเช่นกัน ย้อนกลับไปวันที่8มีนาคม2566ครับดาวมฤตยูเนี่ยก็ได้โคจรนะเข้าสู่ภพเรือนเดิมหรือภพเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมังกรแล้วก็จะวนเวียนอยู่ในภพเรือนตรงนี้นะครับไปอีกประมาณ6ปีกว่าๆดังนั้นนะเราจึงเรียกว่ายุคสมัยนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วครับดาวมฤตยูเนี่ยจะใช้เวลาเคลื่อนตัวเนี่ยประมาณ7ปีนะแต่ในครั้งนี้ครับดาวมฤตยูเนี่ยเขาได้เคลื่อนตัวมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ช่วง 2565 ที่ผ่านมาดังนั้นครับจึงเหลือเวลาแค่6ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าภพเรือนปุตตะกันสักนิดนึงนะครับคำว่าปุตตะครับก็มีด้วยกันหลากหลายความหมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบุตรหลานและบริวารนะครับเรื่องราวใหม่ๆและสิ่งใหม่ๆที่วนเวียนเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลหรือเป็นทรัพย์สินเงินทองนะสิ่งของต่างๆก็ตามนะครับ ปุตตะยังพูดถึงความคึกคะนองและปุตตะยังพูดถึงโชคลาภที่เข้ามาแบบฟลุกๆได้อีกด้วยนะ เป็นไปได้ว่าจะเป็นยุคสมัยของชาวลัคนาราศีมังกรที่จะต้องวนเวียนคอยจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับบุตรและบริวารของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายนะความคึกคะนองของบุตรหลานนะครับอาจจะก่อเรื่องเสียหายต่างๆแล้วตัวท่านก็ต้องตามเก็บตามล้างก็เป็นไปได้นะหรือจะเป็นเหตุบุตรหลานของท่านนะเกิดเจ็บป่วยไม่สบายตัวท่านก็ต้องคอยดูแลรักษาพวกเขาเหล่านั้นครับก็ซึ่งกินระยะเวลายาวนานอยู่พอสมควรเช่นกัน อีกกรณีหนึ่งครับคำว่าปุตตะเนี่ยจะหมายถึงสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะทำให้ตัวท่านครับได้มีโอกาสได้พบเจอบุคคลหน้าใหม่ๆวนเวียนมาทำความรู้จักและมานำเสนอสิ่งต่างๆให้กับตัวท่านนะครับในยุคสมัยนี้ก็เป็นได้นะหรือหากเป็นเรื่องของทรัพย์สินต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นยุคสมัยที่ท่านเนี่ยจะได้มีโอกาสเรียนรู้ทดลองนะเกี่ยวกับข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยวนเวียนเข้ามาให้ท่านได้เรียนรู้ได้ทดลองอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ในจุดนี้ครับนะหากท่านได้เรียนรู้และใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีเทคโนโลยีเหล่านั้นได้อย่างชำนาญเนี่ยก็จะเป็นที่มาของโอกาสต่างๆเป็นสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้นานานับประการเลยทีเดียว หากคำว่าปุตตะครับหมายถึงโชคลาภที่เข้ามาแบบฟลุกๆนะในจุดนี้ก็เป็นไปได้ว่าตลอดยุคสมัยน่ะตัวท่านก็จะมีโชคลาภก้อนเล็กก้อนน้อยนะแฝงเข้ามาด้วยนะครับโดยส่วนใหญ่ครับโชคลาภก้อนเล็กก้อนน้อยเนี่ยก็จะมาจากเด็กๆนะหรือหากท่านทำธุรกิจโดยเจาะกลุ่มลูกค้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็ถือว่ามีโชคลาภที่คอยสนับสนุนท่านอยู่ได้เป็นอย่างดีนั่นเองหรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาให้กับบุตรหลานหรือบริวารครับก็จะเป็นที่มาทำให้ท่านได้เห็นโอกาสดีๆและโชคลาภต่างๆเข้ามาสู่ตัวท่านแบบสนุกสนานเพลิดเพลินกันเลยทีเดียว ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับดาวมฤตยูเนี่ย ย้ายตัวมาครั้งนี้เนี่ยก็จะมาอยู่ร่วมกับดาวอังคารนะซึ่งดาวอังคารครับเขาเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคด้วยเบื้องต้นครับตัวท่านเนี่ยต้องเจอเรื่องวุ่นวายเรื่องสับสนต่างๆจากในครัวเรือนของท่านเป็นอย่างแน่แท้แน่นอนนะครับแต่เมื่อศึกษาและแก้ไขปัญหาให้กับครอบครัวหรือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยโดยอาศัยข้อมูลสิ่งดีๆจากโลกอินเทอร์เน็ตจากสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นครับคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นะหรือเป็นไปได้ว่าตัวท่านครับมีโอกาสจะได้ร่วมทำกิจกรรมหรือกิจการนะร่วมกับสมาชิกในครัวเรือนของท่านเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตหรือการหาเครื่องจักรกลต่างๆเข้าสู่ครัวเรือนของท่านและพัฒนาไปเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้แล้วก็จะเป็นที่มาของทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่ก้อนโตสมกับคำว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคกันเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันครับดาวมฤตยูเนี่ยก็ทำมุมโยกกับดาวพฤหัสด้วยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและสหัชชะของชาวลัคนาราศีมังกรและดาวพฤหัสครับก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยนะ ดาวมฤตยูและดาวพฤหัสครับเขาจะทำมุมโยกกันเนี่ยตั้งแต่วันที่8มีนาคมยาวไปถึงวันที่18เมษายน 2566 ในจุดนี้ครับจะเป็นตัวเสริมที่คอยผลักดันให้ตัวท่านเนี่ยต้องรับหน้าแบกความรับผิดชอบต่างๆให้กับบุตรหลานกับบริวารของท่านนั่นเองนะแต่ในจุดนี้ครับมันก็กลับมีข้อดีอีกนานานับประการเลยซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวท่านครับก็จะมีโอกาสได้ก้าวเข้าสู่สังคมแบบลับๆเป็นสังคมที่นอกเหนือจากวิถีชีวิตประจำวันนะหรือมีโอกาสจะได้ค้าขายบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเอาไปทำเป็น job เสริมต่างๆก็เป็นได้เช่นกันซึ่งจุดนี้ครับกลับมาแบบเขาเรียกว่ามันจะนำพามาซึ่งเรื่องดีๆนะทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็เป็นไปได้ว่าตัวท่านเนี่ยก็จะมีโอกาสนะที่จะต้องมีภารกิจในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านนะครับโดยเฉพาะสังคมที่บ้านนะหรือบางท่านครับอาจจะเอาข้อความที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยกลับไปประยุกต์นะไปเป็นการหาข้าวของที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยนำออกมาค้าขายบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถสร้างเม็ดเงินผลกำไรเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลนะยกตัวอย่างเช่นท่านไปหาอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรืออุปกรณ์เครื่องครัวที่มีเทคโนโลยีอันทันสมัยซึ่งของแบบนี้ครับมันจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสู่ตัวท่านนะโดยเฉพาะเนี่ยการหาทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ตัวท่านได้แบบนานานับประการกันเลยทีเดียว อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ โอเคไปถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและสหัชชะของชาวลัคนาราศีมังกรก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะครับและดาวพฤหัสครับก็ยังโคจรอยู่ในภพเรือนตรงนี้เนี่ยยาวไปถึง1ปีเต็มๆเลยนะซึ่งในจุดนี้ครับก็มีหลากหลายความหมายด้วยกันนะครับเรามาพิจารณากันทีละเรื่องนะในกรณีแรกครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศซึ่งคำว่าวินาศครับจะหมายถึงเรื่องของการสูญเสียความเสียหายเรื่องของคดีความเรื่องราวลับๆนะหากเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็จะหมายถึงงานอิสระงานฟรีแลนซ์งานจ็อบเสริมธุรกิจที่พูดถึงการกำจัดและการทำลายและการดูแลรักษาด้วยนะครับผม เป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรครับอาจจะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์แตกหักนะและการทะเลาะวิวาทกับคนในครัวเรือนของท่านซึ่งความสัมพันธ์นะครับมันจะสามารถสร้างความร้าวฉานเนี่ยยาวนานไปถึง1ปีกันเลยทีเดียว แต่หากไม่ได้เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทครับเป็นไปได้ว่าตัวท่านมีเหตุปวดหัวนะเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือ ไปพบเจอกับคดีความต่างๆด้านอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยของท่านนะครับที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จบภายในเวลาอันสั้นนะต้องใช้เวลาอันยืดยาวนานนับปีกันเลยทีเดียว แต่หากเราเปลี่ยนคำว่าเจ้าเรือนวินาศให้กลายเป็นข้อดีครับอันนี้สำคัญนะมันเป็นเรื่องของอีกมุมมองหนึ่งก็เป็นได้นะครับตัวท่านอาจจะใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยเอาไปทำธุรกิจลับๆไปทำเป็นจ็อบเสริมในชั่วโมงนี้ก็เป็นได้นะหากมาถึงจุดนี้ได้นะกลับกลายเป็นว่าจะสร้างความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะคำว่าวินาศก็ไม่ได้มีแต่คำว่าเสียหายนะจ๊ะวินาศก็เอาไปร่ำรวยได้นะจ๊ะซึ่งคำว่าเจ้าเรือนวินาศครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียก็ต้องเลือกดูนะครับว่าสติและปัญญาของเราเนี่ยจะวางตัวให้เราเนี่ยเลือกเอาแต่ข้อดีหรือผลที่เสียหายของภพเรือนวินาศนะครับผม นอกจากนั้นครับดาวพฤหัสเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะอีกด้วยคำว่าสหัชชะก็คือเจ้าเรือนสังคมนะครับโดยในปี 2566 นั้นครับเราจะโฟกัสไปที่สังคมในวงตระกูลนะสังคมญาติพี่น้องและสมาชิกในครัวเรือนเป็นไปได้ว่าตัวท่านครับมีโอกาสที่จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านนะมากกว่าช่วง2ปีครึ่งที่ผ่านมาเป็นอย่างแน่นอนนะครับมีทั้งแบบว่าเราไปเยี่ยมเยียนเขาแล้วเขามาเยี่ยมเยียนเราแบบนี้ก็เป็นได้นะครับในบางครั้งเนี่ยมันแทบจะไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลยก็เป็นได้เช่นกันนะครับ และการไปพบปะสังคมเหล่านี้นะครับก็จะเป็นที่มาของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเมื่อท่านเกิดปัญหาความสัมพันธ์แตกหักแตกคอกับผู้ใดผู้หนึ่งนะญาติพี่น้องคนสนิทที่เหลือเนี่ยก็จะคอยมาช่วยประสานงานเป็นกาวใจนะจนทำให้ทุกอย่างนะมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับดาวพฤหัสเนี่ยก็ยังมาอยู่ร่วมกับดาวราหูด้วยดาวราหูครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ดาวพฤหัสและดาวราหูครับเป็นคู่ที่มีความขัดแย้งในตัวเองที่สูงมากๆเลยนะและดาวพฤหัสกับดาวราหูเนี่ยเขาจะอยู่ร่วมกันตั้งแต่วันที่8มีนาคมยาวไปถึงวันที่16ตุลาคม2566ก็นับเวลาได้ประมาณ5เดือนนะครับในจุดนี้ครับจะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้มองเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในครัวเรือนของท่านนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วครับปัญหาเองเนี่ยมันจะมีที่ไปที่มาจากเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโดยทั้งสิ้นนะจุดนี้นี่แหละครับที่จะเป็นเหตุทำให้เกิดแตกหักแตกคอกับพี่น้องเพื่อนฝูงบางท่านบางคนนะครับสำหรับบางท่านเนี่ยมันก็อาจจะลุกลามไปถึงเรื่องของคดีความทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ทรัพย์สินมรดกก็เป็นได้เช่นกันนะครับ เราจะสังเกตในว่าในช่วง5เดือนนี้ครับหรือถือว่าเป็น5เดือนที่โหดอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะหลายๆอย่างครับมันเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไขและป้องกันแบบ 100% นะครับแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่จะสามารถช่วยเหลือตัวท่านได้นั่นคือการศึกษาธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยวางนะครับเพื่อให้ท่านครับไม่ยึดติดกับทิฏฐิโมหะและโทสะนะ หากปัญหาด้านความสัมพันธ์ร้าวฉานที่เกิดขึ้นครับท่านก็จะสามารถก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ไปได้เป็นอย่างดีนะครับลดทอนปัญหาและอุปสรรคได้อีกเยอะแยะมากมายนะและยิ่งหากท่านเรียนรู้ในการครองตัว ให้มีศีลนะหมั่นทำบุญทำทานและฝึกสมาธิปัญญานะครับมี3องค์ประกอบรวมกันสิ่งเหล่านี้ครับจะสามารถยกระดับมาตรฐานจิตใจของท่านให้สูงขึ้นแจ่มใสขึ้นดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับและเมื่อจิตใจดีขึ้นแจ่มใสขึ้นปลอดโปร่งขึ้นนะมันก็จะเข้าสู่กระบวนการแรงดึงดูดครับซึ่งมันจะดึงดูดโอกาสดีๆสิ่งดีๆคนดีๆและโชคดีๆเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะแก้ไขปัญหาต่างๆจากอุปสรรคให้กลายเป็นทรัพย์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับแต่หากไม่มีการเรียนรู้เรื่องของธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยใน5เดือนโหดนี้ก็จะทำให้ท่านรู้สึกจิตตกเป็นอย่างมากนะมีทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นในใจนะครับผมแล้วเมื่อท่านครับจิตตกมันก็จะเข้าสู่กฎแรงดึงดูดเช่นกันนะแต่คราวนี้ครับมันจะดึงดูดเรื่องราวแย่ๆคนพาลนะโชคร้ายต่างๆนะเข้าสู่ตัวท่านเกิดเป็นเหตุทุกข์ซ้ำซ้อนนะครับยากที่จะแก้ไขดังนั้นครับเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นหากได้เรียนรู้ปฏิบัติธรรมได้ตั้งแต่วันนี้ย่อมเกิดผลดีกับตัวท่านเป็นอย่างมาก จุดนี้ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ยาวไปถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะครับก็เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญประจำปีนะครับดาวราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรก็ได้ย้ายออกจากภพเรือนพันธุครับโคจรไปสู่ภพเรือนสหัชชะและดาวราหูครับก็จะวนเวียนอยู่ที่ภพเรือนสหัชชะเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 18 เดือนนะครับซึ่งในจุดนี้ครับปัญหาหนักๆจากความสัมพันธ์ต่างๆในครัวเรือนของท่านเนี่ยมันก็จะคลี่คลายแล้วก็เบาตัวลงได้อยู่ประมาณนึงเลยนะ เพราะตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปครับตัวท่านเนี่ยต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านหรือเป็นไปได้ว่าสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านครับจะสนับสนุนตัวท่านเนี่ยให้พบเจอเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้เป็นอย่างมากได้เป็นอย่างดีนั่นเองดังนั้นครับชาวลัคนาราศีมังกรก็ควรผลักดันตัวเองครับเข้าสู่การเปิดตัวในสังคมในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือแม้แต่สังคมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะก็จะเป็นที่มาของโอกาสของการเงินก้อนโตเนี่ยวนเวียนเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างดีมากๆเลยนะครับยิ่งหากใครทำค้าขายบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กบอกได้เลยว่างานนี้มีแต่เฮงและก็ปังกันแบบสุดๆเลยนะครับ และในขณะเดียวกันครับ ดาวราหูเนี่ยก็ทำมุมโยกกับดาวมฤตยูที่อยู่บนภพเรือนปุตตะด้วย หากท่านได้เรียนรู้เทคโนโลยีอันทันสมัยนวัตกรรมต่างๆนะ มาจากเด็กๆหรือผู้ที่อายุอ่อนกว่านะครับที่ท่านรู้จัก ถึงแม้ว่าในบางมุมครับดูจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนนะ แต่เมื่อตั้งใจศึกษาและเรียนรู้ให้เกิดความชำนาญครับ มันจะเป็นที่มาของทรัพย์ต่างๆ ที่มาจากโลกอันทันสมัย จากแอปพลิเคชันต่างๆ มาจากเครื่องกลนะ มาจากข้าวของของกินของใช้สิ่งใดก็ตามครับ ที่มันมีความแปลกๆใหม่ๆนะ แล้วก็มีคำว่านวัตกรรมเข้ามาเป็นส่วนเสริม ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นที่มาของทรัพย์สินให้กับตัวท่านได้อย่างมหาศาล และปัญหาสุดท้ายที่ท่านต้องเจอก็คือ ท่านต้องมีพื้นที่ว่างให้มากพอนะครับ ในการจัดเก็บทรัพย์สินของท่านนะ หากไม่มีที่ว่างพอเนี่ย เดี๋ยวเงินมันจะหล่นใส่หัวเอานะจ๊ะ โอเคครับผมก็จบลงแล้วนะครับ กับการทำนายโชคชะตาลัคนาราศีประจำปี 2566 นะครับ เพื่อให้ท่านได้สามารถเอาไปวางแผนต่อด้วยสติปัญญาของท่านเองนะครับ และไม่จำเป็นจะต้องเชื่อเรื่องดวงเสมอไปนะ สร้างตัวเองให้เป็นผู้ที่มีสุข เป็นผู้ที่มีสติ รู้ทันเรื่องทุกข์ และมีอิทธิบาทสี่ให้กับชีวิต ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท ทุกอย่างจะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีนั่นเอง และวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ